เด็กทุกคนคือความหวังของพ่อแม่ครับ เกิดขึ้นมา เราต้องมีล้ม ล้มต้องมีลุก เป็นเรื่องปกติ ชีวิตในทุกวันนี้ เกิดขึ้น มีอยู่ดับไป นี่คือสัจธรรมครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ กับสิ่งที่ ไม่ว่าจะมีใครถูกกระทำไม่ว่าจะมีใครที่ เป็น ผู้กระทำมันมีเหตุผลของมันเสมอ เราต้องทำตัวเองให้แข็งแกร่งนะครับ ไม่ว่าใครจะ รู้สึก ว่าเราเป็นคนยังไงแต่ เรารู้ครับว่าเราเป็นคนยังไง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับ ไม่มีสิ่งที่เรียกได้ว่า ความแฟร์ในสังคมใช่ไหมบางทีก็ใช่ครับ ดังนั้นเราต้อง มองให้รอบด้าน บางครั้งแล้วเราเนี่ยทำดีแค่ไหนแต่ว่าเราไม่ได้ดีครับ เราได้กลับมาแต่ สิ่งที่ ทำร้ายจิตใจเรา ทำร้ายตัวตนของเรา แต่นั่นเป็นประสบการณ์ครับมันสอนให้เรา เข้มแข็งขึ้น กล้าหาญขึ้น ทุกคนต้องผ่านมันไปให้ได้ครับ ใครก็ตามที่กำลังมี ปัญหาหรือว่าอุปสรรคกับชีวิตนะครับ จง ลุกขึ้นมาสู้กับมันครับ สู้กับมันอย่างถูกวิธีถูกต้อง และยุติธรรม คุณให้ความยุติธรรมกับคนอื่น เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าเขาเป็นคนดีพอ เรื่องราวทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในชีวิตของทุกคน คือประสบการณ์ เก็บเกี่ยวเรื่องราวดีๆเอาไว้นะครับ ก้าวเดินต่อไป ก้าวเดินต่อไปครับ จงยิ้มและสู้กับปัญหา หยุดได้ ล้มลงได้ แต่ อยากให้ลุกขึ้นใหม่ครับถ้ามีโอกาส แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตมีความหมาย อภัยให้กันได้ อภัยครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังครับถ้าชอบก็กดไลค์กดซับไว้ได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ